สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับทีเด็ดบอลบิ๊กจอประจำวันที่ 19 พฤษภาคมนะฮะ ก็หายหน้าหายตาไป1วันนะฮะติดธุระนิดหน่อยนะครับเมื่อวานนี้ สำหรับวันนี้นะครับบิ๊กจอมีทีเด็ดมาแนะนำเพื่อนๆ1ตัวนะครับเป็นบอลไอร์แลนด์พรีเมียร์ลีกนะฮะ นี่ครับ คู่ระหว่าง UC ดับลินนะครับอันดับ 10 เจ้าบ้านพบกับแซมล็อกโรเวอร์นะครับอันดับ1นะครับทีมเยือนคู่นี้เตะกันเวลา 01:45 นะครับ 01:45 ครับ เรามาดูสถิติของ2ทีมนี้กันนะครับ นี่ครับ คู่นี้เคยเจอกันมานัดล่าสุดนะครับเดือน2นะครับ วันที่19เดือน2ปีนี้นะครับแซมล็อกโรเวอร์ชนะ 3-0 นะครับครึ่งแรก 2-0 นะฮะ เรามาดูเจ้าบ้านวันนี้ครับ นี่ครับ UC ดับลินนะครับ10นัดหลังสุดของเจ้าบ้านนั้น ชนะ1นะครับเสมอ3แพ้6เกมนะครับ มีสกอร์สูงแรกทั้งหมด6เกมนะครับมี4เกมนะครับที่เสมอ 0-0 นะครับ แล้วเขามีสกอร์สูงเต็มเกมทั้งหมด5เกมครับมี5เกมที่เตะไม่ถึง 2.5 นะฮะ นี่ครับแล้วเรามาดูทีมเยือนครับ นี่อันดับ1นะครับจ่าฝูงนะครับแซมล็อกโรเวอร์นะครับ10นัดหลังสุดของเขานั้นชนะ8เสมอ2ยังไม่เคยแพ้ใครนะครับ นี่10นัดหลังสุดมีสกอร์สูงแรกทั้งหมด6เกมครับแล้วก็มีสูงเต็มเกมมีทั้งหมด6เกมเหมือนกันนะครับ สังเกตดูครับ ค่อนข้างที่จะเป็นบอลสกอร์สูงนะฮะ และคู่นี้เจอกันนะครับนี่ครับ เพื่อนๆสังเกตดูนะครับ จะเป็นบอลออกสกอร์สูง ซะส่วนใหญ่นะครับไม่ว่าจะเป็นสูงเต็มเกม และสูงแรกนะครับ คู่นี้เปิดราคาน้ำสูงแรกมาค่อนข้างที่จะแข็งนะฮะบิ๊กจอร์จเลือกเชียร์นะครับสูงเต็มเกมนะครับ 2.75 นะครับหรือ 2.5 ถึง 3 นะฮะ นี่นะฮะบิ๊กจอร์จเลือกเชียร์สูง 2.5 ถึง 3 นะฮะ นี่ครับ สูงเต็มเกมนะครับบิ๊กจอร์จเลือกกดสูงเต็มเกมนะครับคู่นี้ และบิ๊กจอร์จขอแนะนำกลุ่มนะครับกลุ่มกดบอลสดทุกวันนะครับของบิ๊กจอร์จนะครับ ของเซียนแต่ละท่านที่ส่งทีเด็ดลงกลุ่มของบิ๊กจอร์จนะครับนี่ฮะไม่ว่าจะเป็นบังมีนเหมยลี่เจดาวนะครับส่งมาทุกวันนะครับพี่เป็ดนะฮะ เพื่อนๆคนไหนนะครับสนใจเข้ากลุ่ม VP กลุ่มนี้นะครับของบิ๊กจอร์จนะครับแอดไลน์มาครับไลน์บิ๊กจอร์จก็ นี่ครับ joss_88 นะครับไลน์ส่วนตัวบิ๊กจอร์จครับแอดไลน์มาครับเข้ากลุ่มฟรีฮะ และสำหรับวันนี้บิ๊กจอร์จต้องขอตัวก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็กดติดตามช่อง YouTube ช่องใหม่ช่องนี้ของบิ๊กจอร์จด้วยนะฮะ สำหรับวันนี้ขอตัวก่อนครับสวัสดีครับ